สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็เราจะมาเรียนนะคะ ฟังไม่ทันหรือว่าไม่ทันฟังหรือว่าไม่ได้ฟังนั่นเอง มีคนอยากรู้ว่าเอ๊ะฟังไม่ทัน หรือว่าไม่ทันฟัง หรือว่าไม่ได้ฟังเนี่ย ภาษาเกาหลีนะคะ จะพูดว่ายังไง จริงๆมันก็เหมือนง่ายๆนะคะ แต่ว่าเวลาพูดมันจะงงๆนะ มันจะสับสนอย่างเงี้ย มันต้องเรียนอ่ะ อ่ะมาดูว่าฟังไม่ทันหรือว่าไม่ทันฟัง หรือว่าไม่ได้ฟังอย่างเงี้ย เราจะพูดว่ายังไงนะคะ มาดูกัน อ่ะ มาดูอันแรกเลยก็คือฟังไม่ทันนะคะ ถ้าเราจะพูดว่าฟังไม่ทันนะคะ เราจะพูดว่ายังไงนะคะ ภาษาเกาหลีนะคะ เราจะพูดว่า 못 알아듣겠어요 못 알아듣겠어요 ก็คืออาจจะฟังไม่ทันเพราะว่าอาจจะพูดเร็วนะคะ ถ้าเราจะพูดว่าเพราะว่าพูดเร็วก็เลยฟังไม่ทัน เราจะพูดว่า 빨라서 못 알아듣겠어요 빨라서 못 알아듣겠어요 ก็คือมาจากคำว่าปัลลา ปัลลาตัวนี้ก็คือมาจากคำว่าปารือดะก็คือเร็ว แล้วก็ผันสระและตามด้วยโซก็คือเพราะว่าเร็วก็ดังนั้น หรือว่าก็เลย มดก็คือไม่สามารถหรือว่าไม่จุดๆได้นั่นเอง แล้วก็คำว่าอาราทึเกซอยโยนะคะ มาจากคำว่าอาราทึตะ อาราทึตะนะคะ จะแปลว่าฟังเข้าใจ ฟังรู้เรื่อง หรือว่าฟังออก หรือว่าฟังรู้นั่นเอง แล้วก็เกตตัวนี้นะคะ ก็เป็นไวยากรณ์นะคะ ก็คือแรกๆเราจะเรียนนำมาใช้ในรูปอนาคต ที่แปลว่าจะนำมาใช้กับความตั้งใจอันแน่วแน่นะคะ ถ้าเรามีความตั้งใจอันแน่วแน่เราก็จะใช้ get นั่นเอง แต่ถ้าเรานำมาใช้โดยทั่วไปก็คือจะ เราก็จะเรียนอีกคำหนึ่งก็คืออึนหรือว่าลีอึนกอยโยนั่นเอง แต่ว่านะคะ get นอกจากมีความหมายจะแล้วนะคะ ก็จะมีความหมายอื่นได้ด้วยก็คือดูเหมือนว่าแล้วก็คงจะน่าจะ ก็คือนำมาใช้ในการคาดเดาได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องจำนั่นเองนะคะ แล้วก็พันรูปโยนั่นเอง ก็คือค่ะครับนั่นเองสุภาพโดยทั่วไปนะคะ ถ้าเราพูดว่าฟังไม่ทันนะคะ แค่ฟังไม่ทัน เราจะพูดว่า 못 알아듣겠어요 못 알아듣겠어요 แล้วก็แต่ถ้าเพิ่มคำว่าเพราะว่าพูดเร็ว ก็เลยฟังไม่ทัน เราจะพูดว่า 빨라서 못 알아듣겠어요 빨라서 못 알아듣겠어요 ก็คือเพราะว่าพูดเร็วก็เลยฟังไม่ทันค่ะ ถ้าเราจะบอกว่ากรุณาพูดอีกครั้งนะคะ ก็เติมเข้าไปก็คือเติมประโยคที่ว่า 다시 말씀해 주세요 หรือว่า 다시 한번 ก็ได้นะคะ 다시 한번 말씀해 주세요 ก็คืออันนี้จะสุภาพ หรือจะแค่พูดว่า 다시 한번 말해주세요 แบบนั้นก็ได้ค่ะ อันนี้ก็คือฟังไม่ทันนะคะ ก็คือ 못 알아듣겠어요 못 알아듣겠어요 ก็คือฟังไม่ทันนั่นเอง อ่ะ มาดูนะคะ ประโยคที่สองนะคะ ก็คือ ไม่ทันฟัง ดูเหมือนจะคล้ายๆกัน แต่ว่าไม่ใช่นะคะ คนละอัน อันนี้ก็คือไม่ทันฟัง ก็คือเราไม่ทันจะฟังนั่นเองนะคะ ไม่ทันฟังนะคะ ภาษาเกาหลีเราจะพูดว่า 미처 못 알아들었어요 미처 못 알아들었어요 미처 못 알아들었어요 ก็คือมาจากคำว่า 미처 미처คำนี้นะคะ พูดบ่อยนะคะ เป็นคำวิเศษ มิชอก็คือยังไม่ทันได้จุดๆหรือว่าจุดๆมาก่อนเลย ก็คือนำมาใช้ล่วงหน้าก่อนที่จะกระทำหรือว่าเคลื่อนไหว หรือว่าคิดนะคะ เป็นต้น จนถึงระดับบางสิ่งบางอย่าง หรือเกิดเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างขึ้นนั่นเอง แล้วก็มดก็คือ ไม่สามารถหรือว่าไม่จุดๆได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยอาราทิรอซอยมาจากคำว่าอาราทึตะ อาราทึตะนะคะคำที่เราเรียนเมื่อกี้นั่นเองก็คืออาราทึตะคำนี้นะคะ ก็คือแปลว่าฟังออกฟังเข้าใจฟังรู้เรื่อง เวลาที่เราผันรูปอดีตนะคะ ต้องเปลี่ยนทีกึดเป็นลีอื่น ตัดดะทิ้งก่อนนะคะ ตัดดะแล้วก็เปลี่ยนทีกึดเป็นลีอื่นแล้วตามด้วยผันรูปอดีตก็คือใส่ออดเข้าไปนะคะ เพราะว่าอยู่ในกฎของสระอนั่นเอง ถ้าอยากผันให้คล่องนะคะ ต้องไปเรียนคลิปย้อนหลังนะคะ ที่การผันสระนะคะ การผันรูปอดีตนั่นเอง แล้วก็ผันรูปโยนั่นเองนะคะค่ะครับ อันนี้เราต้องผันเป็นรูปอดีตนะคะ เพราะว่าไม่ทันฟังก็เหมือนว่าเหตุการณ์ได้เกิดขึ้นไปแล้ว เพราะเวลาเราพูดเราก็ต้องผันเป็นรูปอดีตนั่นเอง ไม่ทันฟังค่ะนะคะ ภาษาเกาหลีเราจะพูดว่า 미처 못 알아들었어요 미처 못 알아들었어요 ก็คือไม่ทันฟังค่ะ อ่ะแล้วก็นะคะมาดู ไม่ได้ฟังนะคะไม่ได้ฟังเนี่ยเราจะพูดว่าไงนะคะ ไม่ได้ฟังนะคะภาษาเกาหลีเราจะพูดว่า 안 들었어요 안 들었어요 안 들었어요นะคะก็คือไม่ได้ฟัง ก็คือมาจากคำว่าอันก็คือไม่นั่นเองนะคะเป็นรูปปฏิเสธนำมาใช้อยู่หน้าคำกริยานั่นเอง แล้วก็คือตัวนี้นะคะมาจากคำว่าทึตตะนั่นเอง ทึตตะนะคะก็แปลว่า ฟังนั่นเองแต่จริงๆมีหลายความหมายนะคะคำว่าทึตตะ ก็จำคร่าวๆไปนะคะก็ท่องไปเลยว่า ฟังได้ยินเชื่อฟังทำตามปฏิบัติตามหรือว่ารับรู้หรือว่าหยดหรือว่าตก จริงๆต้องจำให้ได้หลายความหมายนะคะถึงจะ ฟังเข้าใจนะคะพูดได้ง่ายเพราะว่าเกาหลีนะคะคำหนึ่งมีหลายความหมายเธอก็อาจจำทึตตะไปเลยว่า ฟังได้ยินเชื่อฟังทำตามปฏิบัติตาม ได้ฟังรับรู้หรือว่าหยดหรือว่าตกนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัดดะนะคะเปลี่ยนทีเกิดเป็นลีอือเพราะว่าเราผ่านรูปอดีตนะคะแล้วก็ผ่านรูปอดีตใส่ออดเข้าไป แล้วก็ตามด้วยรูปโยนะคะก็คือใส่อโยเข้าไปนั่นเอง อันทิรอซอโย ก็คือไม่ได้ฟัง อันทิรอซอโยก็คือไม่ได้ฟังค่ะนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวแถมให้อีกประโยคนึงนะคะประโยคนี้นะคะ ประโยคนี้นะคะ ฟังแต่ไม่ได้ยินอะไรเลยนะคะฟังแต่ว่าไม่ได้ยินอะไรเลย ภาษาเกาหลีนะคะเราจะพูดว่า 들으려고 했는데 아무것도 안 들려요. 들으려고 했는데 아무것도 안 들려요. ก็คือมาจากคำว่าทึตะ ที่แปลว่าฟังที่เราเรียนเมื่อกี้นะคะ เปลี่ยนที่เกิดเป็นลีอือเพราะว่าเราใช้ไวยากรณ์อือเรียวโกเห็นนินเดก็คือมาจาก ไวยากรณ์อือเรียวโกฮาดะ ไวยากรณ์ตัวนี้นะคะนำมาใช้บ่อยนะคะ ก็คือเราต้องเรียนอยู่แล้วอันนี้นะคะ โครงสร้างก็คือ ไวยากรณ์ตัวนี้นะคะถ้า มีตัวสะกดนะคะเราจะใช้อือเรียวโก ฮาดะแต่ถ้าไม่มีให้ใช้เรียวโกฮาดะได้เลย ไวยากรณ์ตัวนี้นะคะเราจะนำมาใช้นะคะในความหมายก็คือตั้งใจที่จะนะคะตอนเราเรียนเลเวลหนึ่งเราก็ นำมาใช้ตั้งใจที่จะแต่ว่าไวยากรณ์ตัวนี้นะคะนำมาใช้หลากหลายความหมายแล้วก็หลากหลายวิธีเธอก็จำรวบไปเลยก็คือ อือเรียวโกฮาดะนะคะมีความหมายว่าตั้งใจที่จะจุดๆว่าจะหรือว่ากำลังจะหรือว่ากำลังจะจุดๆแล้วเราก็จำรวบเยอะๆไปเลยค่ะ ก็คือไวยากรณ์ตัวนี้นะคะ ถ้าคำกริยาตัวไหนที่สะกดด้วยตัวดอเด็กหรือว่าตัวทีกึดเธอต้องเปลี่ยนทีกึดเป็นลีอึลนะคะ เมื่อตัดดะทิ้ง ตัดดะทิ้งก่อนเสมอนะคะ เมื่อเวลาแต่งประโยค ตัดดะทิ้งเปลี่ยนทีกึดเป็นลีอึลแล้วตามด้วยไวยากรณ์นะคะอืเรียวโกฮาดะ เพราะว่าทือนะคะมีตัวสะกด เราเลยใช้อืเรียวโกฮาดะ ทีนี้นะคะ ตัดดะนะคะ แล้วก็ผันเป็นรูปอดีต เพราะว่าเราพูดถึงอดีตนั่นเอง ก็คือฟังไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ตามด้วยนินเด นินเดตัวนี้คือนำมาใช้หลากหลายความหมายนะคะอะหน้าแต่แล้วก็นั่นเอง หรือนำมาใช้เปิดเรื่องในการพูด 들으려고 했는데 จะมีความหมายฟังแล้วอ่ะแต่อะไรคะ จุดๆๆเอาความหมายแต่นะคะ จุดๆๆเปิดเรื่องแล้วก็ขัดแย้งนะคะ ฟังแล้วแต่ว่าอามูกอโต อามูนะคะ ก็คืออะไรนะคะ หรือว่าใด หรือว่าใคร กอดก็คือสิ่งของ โดก็คือด้วยก็ด้วยแม้ว่านั่นเอง หรือว่าถ้านำมาใช้รูปปฏิเสธก็คืออะไรเลยนั่นเอง ก็คือจุดๆเลยนั่นแหละค่ะ แล้วก็อันก็คือไม่นั่นเอง รูปปฏิเสธนะคะนำมาใช้หน้าคำกริยา แล้วก็ 들려요นะคะ 들려요ก็มาจากคำว่า 들리다 ก็คือนำมาใช้ในความหมายได้ยินได้ฟัง หรือว่านำมาใช้กับโลกก็คือเป็นโรคติดโรค แต่ถ้านำมาใช้กับผีนะคะ ก็คือผีสิงหรือว่าผีเข้าก็คือนำมาใช้เป็นคำกริยาคือสิงหรือว่าเข้าสิงนั่นเอง แล้วก็นำมาใช้ถูกหิ้วถูกยก เพราะฉะนั้นก็จำเยอะๆนะคะ นอกจากนั้นมีอีกนะคะ อันนี้ก็คือคร่าวๆนั่นเอง อันนี้ก็คือเอาความหมายได้ยินนะคะ แล้วก็ผันเป็นรูปโยนะคะ จากทืรีดะนะคะคำนี้นะคะทืรีดะ ก็ผันรูปโยก็จะกลายเป็นทืเรียวโยนั่นเอง ฟังแต่ไม่ได้ยินอะไรเลยนะคะ เราก็จะพูดว่า 들으려고 했는데 아무것도 안 들려요. 들으려고 했는데 아무것도 안 들려요. ก็นะคะ ฟังแต่ไม่ได้ยินอะไรเลยนั่นเอง เพื่อนอาจจะถามว่านี่ฟังฉันอยู่หรือเปล่า เธออาจจะตอบว่าฟังฟังนะคะ แต่ไม่ได้ยินอะไรเลย ก็คือ 들으려고 했는데 아무것도 안 들려요 ก็คือฟังแต่ไม่ได้ยินอะไรเลยนั่นเอง นี่ก็คือนะคะคำที่เราเรียนนะคะ ถ้าเราจะพูดว่าไม่ได้ฟัง เราก็จะพูดว่า 안 들었어요 แต่ถ้าเราจะพูดว่า ไม่ทันฟังนะคะ เราก็จะพูดว่า 미처 못 알아들었어요 미처 못 알아들었어요 ก็คือไม่ทันฟังนะคะ หรือนะคะ ฟังไม่ทันนะคะ เราก็จะพูดว่า 못 알아듣겠어요 นะคะ ก็คือฟังไม่ทันนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ไปจำนะคะว่าเราจะพูดอันไหนนะคะ ก็คือ เอ๊ะ เราจะพูดว่าฟังไม่ทัน หรือว่าไม่ทันฟัง หรือไม่ได้ฟัง เพราะฉะนั้นเราจะได้นำไปใช้ได้ถูกต้องนะคะ นี่ก็คือคำที่เราเรียนนะคะ ในคลิปนี้ก็คือฟังไม่ทัน ไม่ทันฟัง ไม่ได้ฟังนะคะ ให้พวกเธอไปจำนะคะ จะได้นำไปใช้พูดได้อย่างถูกต้องนะคะ ถ้าใครอยากเรียนไวยากรณ์นะคะ ก็สามารถสมัครเรียนได้ที่SolClubนั่นเอง แล้วก็นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะว่าจะเอาอะไรมาเรียนนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้คำไหนนะคะ ก็ส่งข้อความมาได้ที่ ไลน์ หรือว่าแฟนเพจ หรือว่าเว็บไซต์ได้ค่ะ อยากรู้คำไหนก็ส่งมานะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาเรียนนั่นเอง ถ้าหากว่าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์หรือว่าน่าสนใจนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ 이 영상이 재미있거나 유익하다면 공감 눌러주시기 바랍니다. 감사합니다. 안녕.